ทุกคนรู้ไหมว่า ทำไมถึงเอ่ยถึงคนตาย เพราะว่าชนสวัสดิ์เนี่ยเขามาทำงานกับพระขัน เขาทำงานพ่อเขาเนี่ย พ่อเขายังอยู่ใช่ไหม บอกพ่อเขาด้วยนะว่าที่ทำอะไรไปทุกอย่างเนี่ย กินเนินหลวงอะ เนี่ยที่เขาเล่าให้ฟังนะ ตอนนี้ลูกชายเนี่ย ให้เขามาทำงานกับพระขันน่ะ เขารู้เรื่องพวกนักการเมืองดี ทำไม ที่เขาตายคิดว่าเขาตายฟรีที่ท่า ดวงเขาอะจะตาย ปีหน้าหรือว่าแต่พระขันก็ต้องเอาเขามาก่อน เพราะว่าเขามารับใช้ เอามารับใช้ถ้าเขายังอยู่นะป่านนี้เขาก็วุ่นวาย ก็พระขันก็เลยบอกเก็บซะ ที่เก็บมาเก็บมาดีนะที่จริงดวงเขาดวงตายมีนะดวงอีกปีหน้าเขาดวงเขาตายพระขันเขาบอกว่าเก็บซะถ้าไม่เก็บมานี่ลูกลูกสาวเขาก็เป็นสสใช่ไหม ลูกสาวเขาก็อยู่กับอนุทินใช่ไหมอืม เขาบอกว่าถ้าชนสวัสดิ์อยู่นะก็วุ่นวายยิ่งกว่าพิธาอีกโอ้ยถ้าชนสวัสดิ์อยู่พิธาไม่ได้ไปเหยียบหรอกพระประแดงอะ ไม่มีทางได้ ไม่มีทางเขาบอกไม่มีทาง ที่ชนสวัสดิ์ไม่มีสิไอพิธาถึงไปที่นู่นอะ ตอนนี้เขาเขาตายก็ดีเขาตายมีผลประโยชน์มาก เขาตายเนี่ยเขามาทำงานกับพระขันดีมาก เขาบอกว่าขันเดี๋ยวผมทำเอง เขาเป็นคนจิตใจกว้างนะเป็นนักเลงนี่คือนักเลงตัวจริง ชนสวัสดิ์เป็นนักเลงจริง เป็นคนใจกว้างทำงานรู้ทุกอย่างรู้บ้านใครบ้านคนนี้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  ที่จริงเขาชอบ ประวิตรนะ เขาบอกท่านเขาเขาชอบมากจริงๆอะทำไม ภูมิใจไทย กับ พลังประชารัฐใช่ไหม มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ตั้งขึ้นมา กับประชาธิปัตย์ กับอะไรพวกนี้ตั้งขึ้นมา บ้านเมืองเราถ้าพิธาตั้ง พิธาอยู่ได้ไม่เกินปี พิธาเป็นได้แค่ปีเดียว นอกนั้นเจ๊งเพราะพิธาเป็นคนไม่มีความสามารถหรอก พิธา ถ้าถ้าพวกเราอยากให้บ้านเมืองเจ๊งอะ ก็ให้พิธาเป็นสิ ถ้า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 ให้บ้านเมืองเจ๊งให้พิธาเป็นแต่ถ้าไม่ให้บ้านเมืองเจ๊งก็ให้ลุงตู่ดูแลไปก่อน พิธาเป็นได้แค่ปีเดียวนะ บ้านเมืองชิบหายไว้วอดเลย ตอนนี้ธนาธรคุยกับนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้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  ดีให้ชนสวัสดิ์เตะแม่ให้กระเด็นไปเลย เอาชนสวัสดิ์มาเนี่ยชนสวัสดิ์ตายดีนะเพราะว่า พ่อเขาอะเขาบอกเขาอะเขาก็มีส่วนผิด พ่อเขานะพ่อเขายังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ฟังไว้นะว่าทุกวันนั้นลูกชายที่ตายไปเนี่ยเขาพระขันเอาไปทำงานด้วย เขาทำงานดีมากนะเขาเป็นเบื้องขวาของพระขันเลยนะ เพราะเขารู้ว่า คนไหนบ้างนักการเมืองคนไหนบ้าง ดีนะบอกพ่อเขาพอแล้วหยุดไม่ต้องชั่วไม่ต้องอะไรละ ห้ามกินเงินหลวงนะ ใครที่คิดทำลายชาติศาสนาของพระมหากษัตริย์กินเงินของหลวงเนี่ยชนสวัสดิ์มาใช้ให้พ่อเขาตอนเนี้ย ถ้าเขายังอยู่เขาก็วุ่นวาย พระขันก็เลยบอกงั้นมึงก็ไปอยู่กูซะก็เหมือนเรื่องตายดีด้วยเนาะ ตายแบบสบายนะ ตายแบบสบายแต่ถ้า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 พระขันไม่เก็บมาตอนนั้นเขาก็จะโดนยิงตายนะ ดวงเขาต้องตายยังไงดวงเขาก็ต้องตายเข้าใจปะ พระขันก็เลยเก็บซะแต่เขาดีนะตอนนี้เป็นเลยค่ะพระขันเลย ดวงวิญญาณถึงตายไปแล้วก็ทำงานได้ถ้าเป็นคนดี ดวงวิญญาณทุกดวงตอนนี้กลางวันเราเนี่ยกลางวันของมนุษย์ใช่ไหมแต่กลางคืนของเขา เนี่ยเขารู้เลยบ้านหลังนี้เป็นอย่างนี้บ้านหลังนี้เป็นโอ้นักการเมืองบ้านเนี่ยก็วัง แม่งรวยมาจากไหนก็ไม่รู้เงินเดือนก็ไม่กี่ตังค์ แต่โคตรรวยเลยนะ มีที่มีทางแยกกูยังไม่มีที่เลยนะร่างกูยังไม่มีที่อยู่เลย